หยุดก่อนค่ะ ผักเขียวๆที่คุณเห็นว่าเป็นยาอายุวัฒนะ เป็นยาแก้อาการปวดท้อง เป็นตัวช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดนี่แหละ อาจกำลังทำให้ไตคุณพัง หรือทำให้ยาที่คุณกินอยู่ไร้ค่า มันคืออะไร มันคือกระเจี๊ยบเขียวที่เรากินกันนี่แหละค่ะ
โอ้โหเปิดตัวได้ดุดันมากเลยนะป้าแนนซี่ ผักธรรมดาธรรมดาที่เราผัดไข่กินกันนี่ มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ความลับที่อาจทำให้สุขภาพดีขึ้นสุดๆ แต่ถ้าพลาดไปก็อาจพังไม่รู้ตัวเลยนะคะลุงแม็ก
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ทอผู้เฒ่า เล่าเรื่องอีกครั้งนะครับ ผมลุงแม็คครับ
และแนนซี่หรือป้าแนนซี่ผู้เป็นห่วงใยสุขภาพของทุกคนค่ะ <laughs> ขอโทษทีเพราะว่าอาจจะลมไปลงนะคะ
วันนี้ป้าแนนซี่เปิดมากระทำเอาผมใจหายวาบเลยนะ ตั้งแต่สมัยผมเป็นหนุ่มนี่ กระเจี๊ยบเขียวเขาก็ว่ามีแต่ประโยชน์ไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นผักอเนกประสงค์จริง ๆ นะคะ ถ้าเรารู้จักมันอย่างถ่องแท้ มันจะเป็นเหรียญสองด้านของผักวิเศษ ที่มอบพลังบำรุงให้กับเราได้สุดยอดเลยค่ะ
ช่วงที่ 1 อัศวินแก้ปวดท้อง และสุดยอดคุณค่าทางโภชนาการ ในนาทีที่ 2 นาทีถึง 7 นาที
ก่อนจะไปคุยเรื่องน่ากลัว เรามาคุยเรื่องดีๆ ของมันก่อนดีกว่านะคะ กระเจี๊ยบเขียว หรือชื่อภาษาอังกฤษที่น่ารักมากคือ Lady's Finger นิ้วมือหญิงสาว เป็นพืชล้มลุกวงเดียวกับชบาและฝ้าย มีต้นกำเนิดจากแอฟริกา ที่น่าสนใจคือทุกส่วนของมันมีประโยชน์ ตั้งแต่ใบ ดอก ฝัก ลำต้นไปจนถึงเมล็ด
แต่ที่เรากินกันส่วนใหญ่ก็คือ ฝักอ่อนๆที่มีเมือกเหนียวๆใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เมือกใส ๆ ที่ห่อหุ้มอยู่ภายในฝักนี่แหละ คือพระเอกตัวจริงเลย มันคืออัศวินแก้ปวดท้องของเราเลย ในตำราแพทย์แผนโบราณของเอเชีย เขาก็นำกระเจี๊ยบเขียวมาเป็นยารักษาอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหาร เมือกนี้เต็มไปด้วยใยอาหาร และช่วยเคลือบกระเพาะอาหารเราได้อย่างดี เหมือนกับเอาพลาสเตอร์อ่อนโยนไปแปะที่แผลในกระเพาะอาหารเลยค่ะ
โอ้ ฟังดูน่าสบายท้องจังเลยครับ
แถมยังมีงานวิจัยที่พบว่าสารในกระเจี๊ยบเขียว สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย H. pylori ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กส่วนต้นได้ด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องระบบขับถ่าย ใยอาหารทั้งแบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำในกระเจี๊ยบเขียวนี่สุดยอดมาก ช่วยดูดซับสารพิษ และขับถ่ายออกไปได้หมดจดเลยค่ะ
ใครที่มีปัญหาท้องอืด ท้องเฟ้อบ่อยๆ เนี่ย ลองหันมามองกระเจี๊ยบเขียวนะครับ
ถูกต้องค่ะ และในแง่ของโภชนาการโดยรวมนะคะ กระเจี๊ยบเขียว 100 กรัม ให้พลังงานแค่ประมาณ 20-33 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง แต่สิ่งที่อัดแน่นมาด้วยคือ วิตามินซี วิตามิน A โฟเลต แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก
ผมได้ยินมาว่ากระเจี๊ยบเขียวนี่เป็นมิตรกับผู้ป่วยเบาหวานมากเลยใช่ไหมครับ ใครว่าคุมเบาหวานยาก บางทีอาจจะต้องลองพึ่งผักบานชนิดนี้ดูแล้ว
เป็นมิตรอย่างยิ่งเลยค่ะ นี่คือคุณสมบัติเด่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ไฟเบอร์เฉพาะตัวที่อยู่ในกระเจี๊ยบเขียว มีคุณสมบัติช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดทำให้ระดับน้ำตาลคงที่ไม่พุ่งพรวด
แสดงว่ากินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นเร็วเท่าไหร่
ใช่ค่ะ และงานวิจัยหลายชิ้นก็ยืนยันเรื่องนี้ โดยเฉพาะสารสกัดจากฝักและเมล็ด มีการทดลองในหนูแรดที่ป่วยเป็นเบาหวาน แล้วให้สารสกัดกระเจี๊ยบเขียวต่อเนื่อง1เดือน พบว่าระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดลดลง นอกจากนี้ยังมีการระบุถึงสารสำคัญอย่างฟลาโวนอยด์ควอซิทิน ที่ทำหน้าที่เป็นตัวลดน้ำตาลในเลือดด้วย
อัศจรรย์จริง ๆ ครับ ถ้าอย่างนั้นผู้ป่วยเบาหวานก็ควรจะหันมาทานกระเจี๊ยบเขียวกันเยอะ ๆ เลยสิครับ
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาเน้นย้ำเรื่องนี้อีกครั้งในช่วงท้ายนะคะ เพราะมีข้อควรระวังสำคัญมาก ๆ ที่คนเป็นเบาหวานที่กินยาอยู่แล้วต้องรู้ค่ะ
รับทราบครับ แล้วประโยชน์อื่น ๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปล่ะครับ ป้าแนนซี่
โอ้โห มีอีกเพียบเลยค่ะ ป้องกันมะเร็ง สารสกัดจากดอกกระเจี๊ยบเขียว มีศักยภาพในการต้านมะเร็ง anti-cancer โดยเฉพาะมะเร็งตับและมะเร็งลำไส้ใหญ่ และยังมีกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ช่วยทำปฏิกิริยาขจัดสารพิษในร่างกายได้ดี ดีต่อคุณแม่ตั้งครรภ์ในกระเจี๊ยบเขียวมีโฟเลตสูงมาก ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างเม็ดเลือดแดง และการพัฒนาหลอดประสาทของทารกในครรภ์คุณแม่ท้องควรได้รับโฟเลตอย่างน้อย 400 มิลลิกรัมต่อวันเลยนะคะ บำรุงหัวใจและกระดูก ไฟเบอร์สูง ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด และยังอุดมไปด้วยวิตามินเคและแคลเซียม ที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูก ป้องกันกระดูกพรุน เอาละค่ะ มาถึงด้านมืดของเหรียญสองด้านของผักวิเศษกันบ้างนะคะ เพราะการบริโภคกระเจี๊ยบเขียวมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของบางคนได้ เราสรุปมาให้ 6 ข้อหลักๆ เลยค่ะ ผมพร้อมฟังแล้วครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ คุณผู้ฟัง
เพราะนี่คือข้อมูลสำคัญที่อาจช่วยชีวิตคุณได้
เริ่มด้วย 1. ปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือลำไส้ แม้จะช่วยแก้โรคกระเพาะ แต่กระเจี๊ยบเขียวมีคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฟรุกแทน ซึ่งในผู้ป่วยที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวน IBS การรับประทานมากไปอาจทำให้อาการปวดบีบท้อง ท้องอืด หรือท้องเสียรุนแรงขึ้นได้ค่ะ 2. อาการปวดข้อและอักเสบ กระเจี๊ยบเขียวมีสารพิษชนิดหนึ่งชื่อว่าโซลานิน ซึ่งสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อ เช่นโรคข้ออักเสบ อาจทำให้อาการปวดและอาการอักเสบแย่ลงได้ค่ะ 3. ความเสี่ยงนิ่วในไต นี่คือข้อที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ กระเจี๊ยบเขียวมีปริมาณออกซาเลตสูงมาก และแคลเซียมออกซาเลตเป็นสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดนิ่วในไต ถ้าใครเคยมีประวัติเป็นนิ่วในไต หรือผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ที่มีปัสสาวะเป็นกรดอยู่แล้ว การบริโภคอาหารที่มีออกซาเลตสูง จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงค่ะ 4. ตีกับยาเบาหวานเมตฟอร์มิน สำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่กินยาลดน้ำตาลในเลือดอย่างเมตฟอร์มินอยู่เป็นประจำ การบริโภคกระเจี๊ยบเขียวอาจไปรบกวนการดูดซึมยาทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลง คุณกำลังทำให้ยาที่คุณกินไร้ค่าหรือไม่ ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเลยนะคะ 5. ตีกับยาละลายเลือด blood thinner กระเจี๊ยบเขียวมีวิตามินเคสูงมาก วิตามินเคมีส่วนช่วยในการแข็งตัวของเลือด หากผู้ที่รับประทานยาละลายเลือด เช่น คูมาดิน วาฟาริน กินกระเจี๊ยบเขียวในปริมาณมาก อาจทำให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่
โอ้โห ผลกระทบกับยาประจำตัวนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ เหมือนกับดาบสองคมเลย
ใช่ค่ะ และข้อที่ 6 คือ การใช้ในปริมาณสูงติดต่อกันเป็นเวลานาน จากการศึกษาพิษเรื้อรังในหนูแรด พบว่าสารสกัดกระเจี๊ยบเขียว แม้จะไม่ก่อให้เกิดพิษรุนแรง แต่มีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวบางโรค โดยเฉพาะภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ และผู้ที่เป็นโรคเกาต์เนื่องจากมีการพบระดับกรดยูริก uric acid สูงขึ้น ในหนูทดลองบางกลุ่ม แม้จะไม่สัมพันธ์กับขนาดเสมอไป แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนที่เราไม่ควรมองข้ามค่ะ จำไว้นะคะ อะไรที่พอดีคือยาวิเศษ อะไรที่มากไปคือภัยเงียบ
อะไรที่พอดีคือยาวิเศษ อะไรที่มากไปคือภัยเงียบ คำนี้โดนใจผมมากเลยครับป้าแนนซี่
สรุปนะคะ กระเจี๊ยบเขียวเป็นผักมหัศจรรย์จริง ๆ มีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็ง และช่วยควบคุมน้ำตาล แต่ก็มีข้อจำกัดที่ร่างกายเราจะรับไหวค่ะ
ถ้าอยากกินกระเจี๊ยบเขียวอย่างปลอดภัยและอร่อย เราควรทำยังไงดีครับป้าแนนซี่
ง่ายมากค่ะ ทำตามนี้เลย เริ่มจาก 1. กินอย่างพอดีและหลากหลาย อย่ากินสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆมากเกินไปในแต่ละวันนะคะ 2. หากมีโรคประจำตัว ถ้าคุณเป็นเบาหวาน หรือกำลังทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือมีประวัติเป็นนิ่วในไต กรุณาปรึกษาคุณหมอ หรือนักโภชนากรก่อนเพิ่มกระเจี๊ยบเขียวในปริมาณสูงค่ะ 3. เรื่องเมือก สำหรับใครที่ไม่ชอบเมือกเหนียวๆ ที่มาจากเพคตินและมิวซิเลจของมัน ลองใช้เทคนิคการผัดแบบไฟแรงและไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้เมือกไม่ละลายออกมามากค่ะ
ได้ความรู้แน่นมากเลยครับวันนี้ ผักที่ดูธรรมดาก็มีความลึกซึ้งทางการแพทย์ซ่อนอยู่จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราทอผู้เฒ่า เล่าเรื่อง อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีอย่างชาญฉลาดค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังคิดว่าเรื่องราวของกระเจี๊ยบเขียวที่เราเล่าวันนี้เป็นประโยชน์ อย่าเก็บไว้ฟังคนเดียวนะคะ กดไลค์วิดีโอนี้ และช่วยกันแชร์ออกไปให้คนที่คุณรัก โดยเฉพาะผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคเบาหวาน ได้รู้ถึงเหรียญสองด้านของผักวิเศษนี้ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ และถ้าใครมีประสบการณ์ดีๆ หรือผลข้างเคียงที่เคยเจอจากการทานกระเจี๊ยบเขียว อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังข้างล่างนี้นะครับ เราอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านสุขภาพครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ